สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับผมครับต้นทุ่งกุลาครับพี่น้องครับเบิ้งครับข้างหลังผมนะครับแปลงกะหล่ำปลีนะครับพื้นที่มองนี้อยู่ในทุ่งกุลานะครับพี่น้องอาจจะบ่เชื่อว่าดินทุ่งกุลาดินที่มีความแห้งแล้งในอดีตการนะครับสามารถปลูกกะหล่ำได้จังซี่ครับเมื่อนี้ผมเดินทางมาที่บ้านส้มโฮงตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องครับคงจะเคยจำ EP ที่ผมถ่ายทำการปลูกกะหล่ำปีนะครับมื้อนี้มันขวบปีนะครับผมก็เลยเดินทางมาหาพี่ตีนะครับซึ่งมามื้อนี้นะครับจะมาเบิ่งว่าพี่ตีเพิ่นได้ปลูกกะหล่ำคือเก่าบ่และปลูกหลายหรือปลูกหน่อยก็เก่า แล้วก็จะมาขอวิชา มาขอวิธีการปลูกจากพี่ตีเดี๋ยวเฮาเข้าไปเจอพี่ตีนำกันครับ เอ้าพี่ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ตีครับมื้อนี้ผมจะเข้ามาเบิ่งการปลูกกะหล่ำนะครับ
ครับผม
ปีนี้ปลูกหน่อยปลูกหลายกว่าเก่าบ่ครับ
ปีนี้ สิน้อยกว่าปีที่ผ่านมาบ่หั้นอยู่ครับเพราะว่า พื้นที่มันลดลงนะครับเพราะมาขุดสาเพิ่มอีกหน่วยหนึ่งนะครับพื้นที่มันก็เลยสิน้อยลงกว่าเก่า แต่ว่าก็ปีนี้ก็สิอยู่ประมาณ 7-8 พันต้นคือเก่านะครับพอปีว่าหั้นผมปลูกไป 12,000 ครับ 12,000 ต้นก็สิลดลงมาอีก อยู่หม้องเฉพาะหม้องสานะครับหมู่นั้นก็คือเต็มพื้นที่คือเก่าอยู่ครับ
พี่ตีครับ พี่น้องเฮาคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้วิธีปลูก
ก็สิเอาแบบ เริ่มต้นเลยว่าครับเริ่มต้นจากเพาะเมล็ด
เอาเริ่มต้นจากว่าเมล็ดพันธุ์เป็นจังไดหรือเพาะจังไดเลยครับพี่ตีครับเอาให้พี่น้องเฮาฮู้จักแบบแข็งๆเลยครับ
โอ้ครับผม ก็ ก่อนอื่นก็ต้องพาเบิ่งส่วนผสมก่อนนะครับว่าผมเฮ็ดจั่งใด ก็ เริ่มแรกผมสิเฮ็ดปุ๋ยไว้ก่อนเนาะครับอันนี้เป็นปุ๋ยหมักเนาะครับ คือที่ผมเฮ็ดไว้นี่คือว่าถ้าเฮ็ดปีนี้คือใส่ปีหน้า เพราะว่า เมื่อก่อนนี่พอเมล็ดนี่ผมเคย ไปซื้อพีทมอสไหมครับ แต่ว่าบัดที่นี้ ด้วยราคาที่มันสูงพีทมอสแล้วก็ มันได้จำนวนที่บ่หลาย แต่ว่าบัดที่ผมเพาะหลายมันก็เลยเฮ็ดให้ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นก็เลย มาคิด ผสมสูตรขึ้นมาให้มันใกล้เคียงกับพีทมอสนะครับอันนี้มันเป็นสูตรดินเพาะ บ่แม่นปุ๋ยหมักไปใส่ต้นไม้เนาะครับมันก็เลยสิอาจสิบ่คือหมู่ปานใด <laughs> มันเลยเฮ็ดขึ้นมาโดยเฉพาะที่ว่าสิเอาไปเพาะต้นกล้าโดยเฉพาะ
พี่ตีครับมันมีอัตราส่วนจังไดนะครับ
เนาะครับ อัตราส่วนอันนี้ก็อย่างบ่เป็นวิชาการคือผมสิ เครื่องต่อเครื่องไปเลย หมายถึงว่า แกบกับ อันนี้ผมใส่ขี้งัวเนาะครับหมัก
ครับผม
ก็คือว่าผมสิวางเป็นชั้นเป็นชั้นทับกันขึ้นมาเลย บ่มีกับกวางบ่มีหยัง ก็สิใส่น้ำหมักมาลด แล้วก็เอาน้ำหดไว้เนี่ยบ่ให้มันแห้งเกินไป อยู่ประมาณนั้นครับ
หลังจากได้ดินเสร็จบัดนี้เฮ็ดจังไดครับพี่ตีครับ
หลังจากได้ดินเสร็จ เฮาก็จังสิไป หากระบวนการเพาะเมล็ดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง การเพาะเมล็ดอยู่ทางเรือนเพาะเนาะครับเนาะครับพอดี วัสดุเฮา มันพอไปหมดแล้วนะครับบ่ทันได้เตรียมใหม่บ่ได้เตรียมตัว <laughs> บ่ได้เตรียมตัวต้อนรับปานใดเนาะครับ อันนี้ผมสิสอนสมมุติว่า หลังจากที่เราได้ปุ๋ยหมักที่มามันหันแล้วเนาะครับ มันสิปุ๋ยหมักมันสิบัดที่นี่ส่วนผสมเนี่ยคือว่ากับขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวนี่คือขุยมะพร้าวละเอียดบ่มันขุยมะพร้าวสับเนาะครับมันสิเป็นละเอียดพอดีผมใส่ไปหมดแล้ว ก็เลยบ่ได้มีตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ คือวิธีเพาะ ของผมนี่ ถ้าปุ๋ยหมักที่เราได้มาที่ผมเฮ็ดคืออย่างผมว่านั่น ปุ๋ยหมักนี่เฮาสิบ่ คือว่าไงมันมีสารอาหารแต่ว่ามันความเข้มความหยังนี่มันสิบ่มีคือจังผมว่าเฮ็ดมันเป็นดินไปเลยแม่ครับ เอามาผสมกับขุยมะพร้าว อัตราส่วนคือครึ่งต่อครึ่ง คือปุ๋ยหมักครึ่งนึงขุยมะพร้าวครึ่งนึง คือผสมมันเข้ากันเนาะครับ จังผมก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้นะผสมมันเข้ากันปึ๊บ ก็เฮาก็ ถาดนี้มันสิเป็นถาด105หลุมเนาะครับ มาที่นี่ก็คือว่าหลังจากเราผสมเข้ากันแล้ว เฮาก็สิ เอามาลงไอ้ใส่ในถาดจังซี่เนาะครับ นี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างว่าส่วนผสมที่ผมบ่ค่อยเอาหมูเศษใบไม้หยังใส่ เวลาเราผสมจังซี่มันก็สิมีเศษจังซี่ไหมครับเฮาเน้นละเอียด เฮาก็สิเอาลงมาเฮ็ดจังซี่เนาะครับบ่ต้องกดดินเนาะครับวิธีเพาะ บ่ต้องกดดินมันแน่นนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับคือเฮาใส่มันเต็มแล้วปึ๊บ อันนี้บอกแบบละเอียดเนาะครับ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์มันเนาะครับ
บอกชื่อพันธุ์ได้บ่ครับพี่ตี
ชื่อพันธุ์นี่เป็นไอ้ เอมเมอรอนครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ชื่อไอ้พันธุ์กะหล่ำปีเอมเมอรอนมันสิขึ้นมาเลยครับ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์มัน การเพาะเมล็ด มันก็ต้องใส่อันนี้อย่างน้อยเนาะครับมันก็สิยากแน่เพราะว่า มันน้อยๆ <laughs> คือเฮา วาง ลงเลยเนาะครับวางไปจังซี่ วางลงไปจังซี่อันนี้สาธิตในเบื้องก่อนเนาะครับ วางลงไปมันเต็มปุ๊บ เราจังค่อยกดลงที่หลังสิครับ บ่ต้องกดเลิกเนาะครับเพราะอาจารย์กดเลิกมันสิเน่า คือกดแค่ซ้ำนี้ กดซ้ำนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เอาดินมาปลูก แล้วก็เอาออกซ้ำนี้ คือบ่ต้องกดดินไหมครับมันสิแน่นเราบ่ต้องกด แล้วก็เอาไปวางไว้รดน้ำ
รดน้ำนี่เฮา รดช่วงไหนครับ
คือเฮาถ้าเฮาเพาะกล้านี่เพราะว่าดินอยู่นี่มันหน่อยเนาะครับแล้วก็มันเป็น คือกับว่ามันดินเนาะมันสิเป็นขุยมะพร้าวน้ำมันสิแห้งเร็ว การรดน้ำคือให้สังเกตว่าถ้ามันแห้งคือหดเลยบ่ได้เรียกเวลา
มื้อหนึ่งสิรดจักคาบก็ได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับว่าแต่ดินแห้งคือหดเลยหลังจากที่เฮาเพาะไปแล้วประมาณ5 มื้อมันสิอยู่ได้ต้นนี้ครับ อันนี้พอได้ หามือ มันจะเกิดประมาณนี้ แต่ว่าก็บ่อันนี้ก็บ่ได้เกิด 100% เนาะครับมันก็จะมีเสียหายอาจจะเป็น ตอนเรากดเม็ดกดหยังจังซี่เนาะครับอัตราส่วนเพราะว่าการเกิดมันบ่ 100% อยู่แล้วพอในซองเขียนบอกเลยบ่ 100% เนาะครับ
พี่ตีครับอัน
มันก็อยู่ประมาณนี้
เฮาว่างเนี่ยผมสงสัยว่าเฮาว่างต้องแดดต้องห่มส่ำใดครับ
ก็ คืออันนี้มันมักแดดอยู่แล้วครับ ถ้าเราไปวางในห่มต้นมันสิยืด ถ้ามีห่มต้นมันสิยืด ถ้าสมมุติว่าเราไปไว้ห่มก่อน แล้วเรามาย้ายมันสิเฮ็ดให้กล้าเหี่ยวเนาะครับ คือท่านวางไว้ไสคือแนะนำว่าให้วางไว้หั่นจนว่าฮอดมื้อเราปลูก เพราะว่าเราวางไว้จั่งซี้ปึ๊บรากมันสิแทงลงไหมครับ แทงลงนี่ถ้าเราย้ายเคลื่อนย้ายหลังจากที่มันใหญ่แล้ว คือเราต้องย้ายไปปลูกเลยบ่มันย้ายหม้องถ้าย้ายหม้องมันสิเหี่ยว แต่ว่าเหี่ยวก็ขึ้นอยู่แต่ว่าเราก็บ่อยากให้มันเหี่ยวจังซี้นะครับ ไอ้แล้วก็สิมีต้นพันธุ์ที่ว่าอันนี้พอปลูกแล้วครับอันนี้ได้25 26มื้อ นี่เป็นต้นที่ใหญ่แล้วเนาะครับ สิอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้พร้อมปลูกแล้วแต่ว่าบ่ทันมีเวลาปลูก
20เท่าไหร่มือครับพี่
อันนี้25มื้อครับได้25มื้อแล้ว
25มือกะเฮากะนำไปปลูกลงแปลง
นำไปลงแปลงครับผม
ครับบัดนี้สิให้พี่ตีพาไปเบิ่งแปลงนะครับ
ได้ครับผม
แล้วก็ เบิ่งการเอาต้นกล้าลงจังหน่อยหนึงครับ
ได้ครับผม
โอเคครับพี่น้องครับ
มันแบบ ละเอียดเลยเนาะครับอาจารย์ต้น
ครับ
เพราะว่า สุดที่เขาถามกันแต่เรื่องผลผลิตเนาะอันนี้ วันนี้เขาบอกละเอียดในการปลูกเนาะครับ
อยากให้พี่น้องได้ความรู้ไหมอ้าย
อยาก แบบว่าเพื่อเอาไปเป็น เอาไป ใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยเนาะครับ ขั้นแรกเขาก็ไถเตรียมดินจังซี่แหละครับเขาใส่ปุ๋ยคอกไว้เตรียมดินปึ๊บ บัดนี้ผู้ลางคนก็สิถามว่า คือปลูกได้ตรงกันคักแท้ มันก็มีคนถามผมว่าเฮ็ดได้ไหนก็ปลูกได้ซื่อคักแท้จังซี่เนาะครับมันมีเทคนิคอยู่ครับ หลังจากที่เราเตรียมดินแล้วจังซี่เนาะครับนี่ครับตัวซอย
โอ้ขึงเสือก
เขาขึงเสือกก่อนครับ
ครับ
เพราะเป็นหยังเขาคือต้องปลูกให้มันตรงเพราะว่ายามเขาเอาหุ่นแหมครับหมายถึงว่า พรวนดินใส่ปุ๋ย มันสิเฮ็ดไง เขาก็ขึงเชือกให้มันตรงๆจังซี่นะครับ เขาสิมักสิใดเขาก็คำนวณพื้นที่ของเขา แล้วเขาก็ จังสูตรผมเฮ็ดผมก็ไถแล้วจังซี่ปึ๊บ ผมก็สิขวดดินมันมาตรงจังซี่เนาะครับ ขวดมาจังซี่ บัดนี้เขาก็ขึงเชือกเนาะครับ เขาหาวัสดุ ในพื้นที่ <laughs> เฮาสมมุติว่าเฮาขึงจังซี่เนาะครับ
เฮามีหลักการอยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดง่ายๆแม่นบ่พี่
แม่น เฮ็ดง่ายๆจังซี่ครับบัดนี้ก็เอาต้นพันธุ์มาปลูกเลยครับ การปลูกนี่ผมสิเฮ็ด เทื่อละ2แถว เทื่อละ2แถวมาเรียงกันเนาะครับการปลูกระยะห่าง คือระยะห่างแถวคือ60เซนเนาะครับ ระยะห่างต้นนี่สิอยู่ประมาณ50 50 60เนาะครับ หมายถึงว่าระยะแถว60ระยะต้น50ถามว่าปลูกที่ก็นี่ได้บ่ได้ครับ ว่าหัวใหญ่บ่ใหญ่คือกันครับที่ก็นี่ก็ใหญ่แต่ว่า พอลามันใหญ่มันสิใบมันสิ จอดกันชี้กันหลายเนาะครับ มันเลยสิ การปลูกผมก็สิอยู่ประมาณนี้ก็สิปลูกซ้ายขวาเนาะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ แต่ช่วงว่าแถวหนึ่งอยู่นี่ก็อยู่ประมาณนี้ คือถ้าน้องพอต้นกล้าแล้วมันก็อยู่ประมาณนี้ นี่มามือหักหลาย แล้วก็ ถามว่ายามปลูกต้องปลูกยามมื้อแลงหรือยาม เอายามถ้าเฮาพอกล้าแบบนี้ว่างยามใดปลูกเลยครับ
ปลูกพาเที่ยงก็ได้
ได้ครับแต่ว่าให้หดน้ำก่อนหมายถึงว่าหดน้ำนี่แล้วหดน้ำของเฮาสิปลูก บ่มีตาย เพราะว่าจังผมมันเฮ็ด ผู้เดียวเนาะครับปลูกผู้เดียวก็ สิไปเรียกแต่เวลาปลูก <laughs> มันเรียกว่าได้ต้องปลูก ให้ปลูกได้ทุกเวลาแต่เนาะเฮ็ดจังซี่มันปลูกได้ทุกเวลา ว่างยามใดคือปลูกได้เลยเนาะครับอันนี้ก็ปลูกซ้ายขวามา ก็สิปวดเดียวเนี่ยธรรมดา สันว่างตีสองก็เอาปลูกตีสองก็ได้ นี่เนาะครับ
ปลูกนี่คือบ่ได้ ว่ามากลมาหยังยากเลยปลูกเฮ็ดแค่นั้นแม่นบ่ครับ
บ่ครับ ปลูกซ้ำนี่เลยครับเฮาก็ไปจังซี่เลยครับเฮาก็ แต่ว่านี่บ่ได้วัดเด้ครับ
ครับ
คือเฮาวัดแต่เฉพาะแถวที่ว่าห่าง60เซนครับหม้องนี้เฮาใส่สายตาเอา
ครับ
ใส่สายตาเอาคำนวณเอาอยู่ประมาณนี้เฮาก็ไปเลยเฮาก็ไปอยู่ประมาณนี้ เฮาก็ใส่ขวาสลับกันถอยหลังไปแล้วก็ลากอันนี้กลับขึ้นมา ไปถอยมามันสิอยู่ประมาณนี้ อันนี้แบบละเอียดเลยดิ <laughs> อันนี้ภาคปฏิบัติเนาะครับ
ภาคปฏิบัติให้พี่น้องเฮาฮู้ไหมครับ
แม่นครับ
ร่างหาอยากไปปลูกกินปลูกหยังแหมพี่ตี
แม่นครับ อันนี้ก็ป้านี่ก็ปลูกได้อยู่ประมาณ อันนี้บ่น่าสิบ่ทันถึงเดือนปานใดครับ ตัวนี้ ป้านี่เนาะ
พี่ตีครับเดี๋ยวเด้อบัดนี้พ่อปลูกแล้ว รดน้ำจังไดให้ปุ๋ยจังไดครับราคาพี่น้องเฮาบ่ฮู้จักนำแหมครับ
โอ้ คือถ้าสมมุติว่าเฮาปลูกแล้วจั่งซี้ที่แรกนั่น ตัวผมเองนั่น เริ่มแรกผมสิใช้ สายยางหดก่อนครับ เป็นหยังคือใช้สายยางหดเพราะว่า คือถ้ามันใหญ่แล้วจั่งซี้ผมใส่แต่สปริงเกอร์เนาะครับ แต่ว่าตอนน้อยๆเปียงคือใส่สายยาง พอจะเฮาใส่สายยางหดเฮาสิได้หดแต่เฉพาะ ไอ้หม่องต้นกะหล่ำมาไหมครับเฮาบ่ได้หดสระไหมครับสายยางเฮาก็หดอาจสิใช้เวลาเนี่ยแต่ว่ามันก็สิมีผลดีหนึ่ง ถ้าเฮาใส่สปริงเกอร์หดพร้อมเรียบร้อยปึ๊บอันนี้กรณีเฮาปลูกบ่หลายเนาะครับ หญ้ามันสิขึ้นเร็วไหมครับแต่มันเปียกหมดเด้ หญ้ามันสิขึ้นเร็ว มันสิเฮ็ดให้เฮาได้ มาเอาหุ่นเร็วขึ้น สันจังผมก็เคยใส่สายยางหดเฉพาะหม่องที่เฮาปลูก หดเป็นแถวมานี่ หม่องนี้มันสิบ่ถูกน้ำหญ้าก็สิบ่ทันเกิด นี่คือข้อดีของการที่นี่ หลังจากที่เฮาหดไปได้จัก พักมันติดอิหยังเรียบร้อยงาม เฮาก็จังเปลี่ยนมาเป็นใส่สปริงเกอร์ มันก็สิบ่ หญ้ามันก็สิตอนนั้นใบมันก็สิออกมางามแล้วไหมครับมันก็สิบ่เฮ็ดให้หญ้าเกิดหลาย
รดน้ำช่วงเช้าหรือช่วงแลงตัวใดดีกว่ากันครับพี่
ตามหลักวิชาการมันก็ เขาก็ว่าช่วงเช้าเนาะครับแต่ว่าผมก็เอาเลือกเจ้าของคือกัน
เอาตามหลักของพี่ตีเลยครับ
ตามหลักของผมนี่คือว่า สันผมมีธุระ ลางมื้อผมหดแต่บ่ทันแจ้ง <laughs> คือสันมีธุระสิไปหดแต่บ่ทันแจ้งลางมื้อ สันมีธุระยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงจะได้มาหด ก็มีก็บ่ผิดก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่ผิด
แต่ว่าตามที่ผมเบิ่งแล้ว กะหล่ำนี่ถ้าเฮาสมมุติว่ายามเว้นนี่มันเหี่ยวปึ๊บ ถ้ามันเหี่ยวผมหดเลยแต่ช่วงว่ามื้อนั้นแม่นเที่ยงๆที่ผมก็หดเลย
ก็หดได้คือเก่า
ก็มันก็บ่เป็นหยังกับว่าแต่มันขึ้นแต่มันเหี่ยวมันย้านมันตายเด้แต่หดแล้วมันก็ซื่นขึ้นมา
ปลูกเสร็จแล้ว ระยะเวลาอีกจักมื้อครับพี่ตีครับมันจังสิเริ่มใหญ่แบบที่เห็นนี่ครับเดี๋ยวภาพพี่น้องไปเบิ่งแปลง
ไปเบิ่งแปลงใหญ่นะครับ
นะครับ
แต่ว่าอยู่ช่วงนั้นมันสิหัวใหญ่ก่อน
ตัวไหนหัวใหญ่ก่อนครับ
สิอยู่ช่วงกลางแต่ว่าคือว่าไงอยู่นี่มันปลูกผู้เดียวนะครับอยู่หม้องนี้ผมปลูกอยู่ประมาณ4มื้อ
ครับ
ปลูกอยู่ประมาณ4มื้อมันก็สิ อันนี้ก็สิอยู่ประมาณได้เดือนกว่าแล้วครับได้เดือนประมาณเดือน10วันแล้ว อยู่นี่
เดือน10มื้อก็คือ40มื้อเนาะพี่
ครับผม ก็ว่าง่ายก็เหลืออีกอยู่ ประมาณไอ้20บ่เกิน20มื้อ ก็คือได้ตัดนะครับ มันกำลังเริ่มเข้าหัวแล้วครับอันนี้กำลังอันหมู่นี้กำลังเริ่มเข้าหัวแล้ว แต่ว่าปัญหาปีนี้ก็คือว่ามาไอ้พอดีผมมาขุดสาใหม่นะครับมันเลยเป็นดินชั้นล่างเนาะครับ มันก็เลยบ่ทันได้ปรุงให้มันได้อันนี้ปานใดสันหดน้ำ สันหดหลายก็โหงบ่บก ถ้าสมมุติว่าบ่หดหลาย แห้งจนก้นบ่เข้าเนาะครับอยู่อันนี้นะครับดินที่ว่าเพราะมันเป็นดินชั้นล่าง ก็เลยต้องรอปรับปรุงของ ปีสิมาก่อนเนาะครับมันก็จังสิลงตัว แต่ว่าก็ยังถือว่าก็ พอเบิ่งได้ บ่มันพอปีกายผมปลูกอยู่ในงานหน้ามันสิดินมันสิงามกว่านั้นอีก พอมันเป็นดินที่ว่าเฮาผ่านการเฮ็ดนาหยังมันสิ อันนี้มันเป็นดินชั้นล่างมันก็เลยมีผลจักหน่อย ถ้าถามว่ามันมักอันใด ก็สิดินทรายดีกว่าดินเหนียวครับดินทรายดีกว่าดินเหนียว แล้วก็เป็นพืชที่มักน้ำ
ดินทุ่งกุลาของเฮานี่มีปัญหาบ่พี่
ผมว่าบ่มีปัญหาครับ
ในเขตทุ่งกุลานี่น่าจะปลูกได้หมดแม่นบ่ครับ
บ่ครับขนาดอันนี้ขนาดดินอยู่ทางล่างก็ยังปลูกได้ส่ำนี้ <laughs> ขนาดว่าดินเราขุดออกมาจากทางล่างนี่ ยังถือว่า ก็โอเคอยู่ไหมครับได้อยู่ ถ้ามันมักคักอีหลีก็น่าสิเป็นดินร่วนปนทรายนั่นน่ะ ส่วนมากดินแถวบ้านเราก็สิเป็นร่วนปนทราย
กะหล่ำปีตัวนี้น่ะมันขึ้นอยู่กับอากาศบ่พี่ติ
อากาศนี่ก็มีส่วนครับแต่ว่าถามว่าถ้ามันร้อนมันฮ้อบ่ก็ฮ้อคือเก่า คำว่าอากาศมีส่วนในที่นี้หมายถึงว่า ถ้ามันบ่หนาว โรคแมลงมันหลายไหมครับ มันเลยเฮ็ดให้ เราดูแลยาก ถ้าอากาศหนาวนี่มันบ่งานเป็นฤดูของเขา แต่ว่าถ้าเราปลูกไปคาบเกี่ยวกับสิหน้าร้อนจั่งซี้มันก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าสิปลูกร้อนเลย ผมก็คิดว่ามันอาจสิมีปัญหาอยู่ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำนำ
พี่ตีครับผมเบิ่งพี่ตีปลูกแล้วถ้าผมจะกลับไปปลูก ผมสามารถปลูกได้เลยบ่ครับจากนี้ไปมันจะได้ผลผลิตบ่ครับ
ได้ครับ ได้ครับเพราะว่า ถ้าสมมุติเราเพาะเมล็ดตรงนี้เราสิได้ปลูกอยู่ช่วงประมาณ หลังปีใหม่เนาะครับ
ครับ
ถ้าหลังปีใหม่แล้วก็เราสินับไปอีกประมาณ55 ถึง 60 วัน
ครับ
เก็บผลผลิต มันก็สิตกอยู่ประมาณปลายเดือน
กุมภา
กุมภา
ซึ่งตอนนั้นอากาศมันก็ยังได้อยู่เนาะ
ก็ยังได้อยู่ครับแต่จังปีบางหันนี่มีนายังหนาวอยู่เด้ครับแต่จังปีที่ผ่านมาบางหัน
ปีว่างหันนั้น
หนาวโดน
รอบสองบ่แม่นพี่ตีได้ปลูกอยู่บ่ครับ
ก็ปลูกอยู่ครับ
ปลูกมีการเพาะเมล็ดมีหยังเพาะรอบสองอยู่เนาะ
แม่นครับก็ได้อยู่ เพราะ
พี่ตีครับผมถามถึงเรื่องศัตรูมาหน่อยครับ
ศัตรูตามที่ผมปลูกอยู่นี่ก็มีแต่หนอนอย่างเดียวนะครับโรคพืชมันสิบ่ค่อยมีแหมครับ หมายถึงว่ามันบ่ได้เป็น ราน้ำค้างบ่ได้เป็นหยังคือพืชชนิดอื่นปานใดแล้วก็เพลี้ยก็ บ่ค่อยมีนะครับ สิมีแต่หนอนอย่างเดียวคือเราป้องกันหนอนได้ก็คือจบบ่มีหยัง
แก้ปัญหาก็คือเก่าคือปีกายแม่นบ่ครับ
แม่นครับอันนี้ก็ใช้วิธีเก็บเอาแต่ว่าปีนี้ก็อาจสิ ยากกว่าปีกายแหน่ ด้วย ภารกิจอิหยังหลายขึ้นเนาะครับมันก็เลย ลางเที่ย3มื้อยังบ่ทันได้ย่างเข้าแปลงเพราะมันใส่สปริงเกอร์แม่นครับ
ครับ
ก็เสียบไฟอยู่พุ่นก็ปล่อยมันหดอยู่ก็เลยว่าหดแล้วก็เลยบ่ได้มาเบิ่งซี้ครับนี่ก็เลย มันเลยการดูแลก็เลยปีนี้ถือว่าบกพร่องหลายแนวอยู่การดูแล
เพราะ ว่าพี่ตีนี่ปลูกหลายอย่าง
เฮ็ดหลายอย่างโพดครับก็ สงสัยว่าเฮ็ดเกินเจ้าของโพด
ถ้าสิถ่ายแต่ EP เดียวมันคงบ่เพียงพอดอกเวลาเนาะพี่ตีเนาะ
ครับผม
ก็ที่ขออนุญาตพี่ตีถ่ายอีก EP ต่อไปอยู่
ครับผม
ถ้าเบิ่งเต็มสวนเล่าเลย
ครับ
พี่ตีครับพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งโตที่มันฮอเหล่ามีบ่ครับ
เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งข้างในครับเพราะว่าเจ้าของสวนก็บ่ทันได้
ครับ <laughs> ไปเบิ่งพร้อมกัน
ย่างเลาะเบิ่งจักเทื่อคือกัน ได้40กว่ามื้อเนาะครับนี่ มันก็สิห่ออยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่า ตามโปรแกรมที่ปลูกมานี่มันสิเก็บใส่ปีใหม่เพราะว่าตั้งใจว่าสิปลูก มันก็สิเหลืออีกอยู่10กว่ามื้อมันก็สิ เต็มที่อยู่เพราะว่าช่วง กะหล่ำมันสิใหญ่เร็วที่สุดนี่คือช่วงจาก40วันขึ้นไปสิใหญ่เร็วต่างตาขึ้นมา ถ้าในห่อแล้วจังซี่คือใช้เวลาบ่โดน ที่ว่าเนียนไหมครับ
บัดนี้ พี่ตีขายโลละจักบาทครับ
ตอนนี้ ก็ยังขายเป็นหัวคือเก่าอยู่ครับ
บ่ได้ขายเป็นโล
บ่ได้ขายเป็นโลเพราะว่า <laughs> คือตลาดของเรายังเป็นตลาดชุมชนอยู่
ซึ่งเราสามารถกำหนดราคาได้
เรากำหนดราคาได้ว่า สมมติว่าแม่น อยู่ตลาดสิโลละ6บาท ผมก็ยังขายหัวละ20บาทอยู่จังซี่แหมครับ
หัวใหญ่หัวน้อยบ่ได้เกี่ยวกัน
ก็ ลดลั่นตามขนาดคือกันอยู่แต่หมายถึงว่าหัวใหญ่ลางเที่ยหัวละ2โลก็ยังขาย20บาทอยู่จังซี่
ครับ
หัวละโลก็อาจจะขาย10หรือ15จังซี่แหมครับ
คันถูกใจก็ให้ฟรี
แต่ปีนี้ต้องยอมรับว่าผัก ราคาสูง เดี๋ยวนี้กะหล่ำยังถุงไอ้10โลนี่ยังราคา200ก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ผัก สูง ราคาสูง ไอ้วันที่13เมื่อหันนี่แม่บ้านไปตลาดบักเขือปอเฮาไหมครับ ถุงละ500บักเขือเทศ โลละ100ซึ่งผมว่ามันบ่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยๆ อยู่ในราคานี้ไหมครับธรรมดาผักหนานี่มันสิเป็นยามที่ผักถูกไหมครับบักเขือเทศนี่อาจสิโลละบาท2บาท ปกติไหมครับแต่ว่าปีนี้ของทุกอย่างแพงบ่ฮู้ว่า มันแพงญ้อนหยังเนาะครับ กะ จังผักชีก็โลละ400เนาะเมื่อนั้นก็เป็นข้าวกัน
พี่ตีครับกะหล่ำตัวนี้นี่ ทั้งหมดนี่คร่าวๆปีนี้คือ 7,000 แม่นบ่ครับ
ประมาณ 7,000 8,000 ครับ
7,000 8,000 ต้น
ครับผม
พื้นที่ที่พี่ตีปลูกนี่ใช้พื้นที่หลายปานใดครับสำหรับกะหล่ำเลยของปีนี้ครับ
เฉพาะกะหล่ำนี่น่าสิอยู่ประมาณไร่กว่าบ่ครับ ประมาณไร่กว่าๆนี่ครับ
ครับพี่ตีครับบัดนี้ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาในจักหน่อยหนึ่งพี่ตีลองคำนวณรายได้คร่าวๆที่คิดว่าสิได้จากการปลูกกะหล่ำครั้งนี้เบิ่งครับ
รายได้ของกะหล่ำเนาะครับก็ยกตัวอย่างว่า เดี๋ยวนี้ผมปลูกอยู่ประมาณ 7-8,000 ต้นเนาะครับก็
ครับ
สนเฮา คิดตัวเฉลี่ยไปว่าหัวละ10บาท อันนี้เฮาลองคิดว่าหัวละ10 บาท มันอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นเนาะครับ
ครับผม
แต่ว่าของทุกอย่างมันสิบ่ได้ 100% นะครับยกตัวอย่างว่า เฮาเก็บ 8,000 นี่มันสิมีส่วนเสียหายส่วนหัวบ่ใหญ่หัวหยังเฮาก็ คิดว่ารายได้มันก็ถือว่าพออยู่ได้ไหมครับ ต่อรอบการผลิตหนึ่งหลังจากที่เฮาหักต้นทุนลงไปแล้วว่าค่าปุ๋ยค่า เฮาดูแลรักษามันนี่ ก็ถือว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลองเบิ่งอยู่ เพราะว่าจังเฮาเฮ็ดนาเฮาก็ลงทุนหลายเฮาก็บ่ได้กำไรแม่ครับแต่ว่าสันตัวนี้ มันเป็นพืชอายุสั้นใช้เวลาบ่โดน คือลงแปลงนี่แค่ 50-60 มื้อก็คือโอเคได้ขายแล้วนะครับ
พี่ตีครับนอกจาก หัวกะหล่ำ ซึ่งเขาสิเก็บเกี่ยวขายพี่ตีมีหยังเกี่ยวกับกะหล่ำขายนะครับ
ผมเฮ็ดกะหล่ำใส่ถุงแม่ครับกับปีนี้ถือว่าได้ผลตอบรับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
อันที่เห็นอยู่นี่ขายอย่างไรครับพี่ตีครับ
โดย
ที่ใส่ถุงนี่ครับ
ถ้าผมเฮ็ดใส่ในถุงขายนี่ ผมขาย4 ต้น 100
4 ต้นร้อย
ครับ
เบี้ยมันเนี่ยครับขายบ่ครับ
เบี้ยมันก็ขายอยู่ครับเบี้ยมันนี่ผมขายต้นละ2 บาท
ต้นละ2 บาท
ไกลกันกับ4 ต้น 100
<laughs> ในถาดเพาะ
ในถาดเพาะแม่นครับ
105 105แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
กะคูณ2เข้าไป
แม่นครับ คือต้นละ2 บาท
กะถาดละ200
ถาดละ200 ใน
210 บาท10 บาทบ่ต้องเอาดอกวะแม่นบ่ครับ
บัวครับบัวครับแต่ในราคานี่คือมันเป็นราคาที่มารับเองไหมครับ
ครับ แต่ว่าต้องมารับเอง
แม่นครับเพราะว่าจำเป็นราคาที่เพิ่นสั่งแล้วเราส่งสิ มันก็ต้องมีค่าขนส่งมีค่าหยังเนาะครับ
พี่ตีครับคันพี่น้องของเฮาอยากได้ความรู้จากพี่ตีพี่ตีแพงความรู้บ่ครับ
ผมบ่แพงครับความรู้นี่ คือว่าบอกมาตัวแนวเพราะว่าเอาไปนำบ่ได้ ถ้าอยู่นี่ผู้ใดอยากปลูกก็คือว่าก็ขอความรู้จากผมได้ไหมครับแต่ว่า ตามที่ผมปลูกมาอยู่นี่คือบ่ทันมีคนอยากนำปานใด
ผมนี่แหละ
เพิ่นอาจสิม
<laughs> ผู้อยาก
องว่ามันลำบากไหมครับมันเฮ็ดยากมันลำบากแต่ว่าฉันคือในส่วนตัวของผมเนาะ คือถ้าเราเริ่มต้นใดที่มันเฮ็ดยากๆก่อนถ้ามันสำเร็จแล้วมัน ก็ภูมิใจมั้งครับ คือเฮ็ดแล้วให้มันได้เงิน แล้วก็ให้มันได้ที่ว่าเฮ็ดได้โดยที่ว่า มันเลี้ยงตัวเราได้ก็คือผมก็ว่า มันก็น่าลอง
พี่ตีครับบ่สั่นผมขอเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาหน่อยครับ
ครับผม ถ้าสมมุติว่านี่ก็ ถ้าผู้ใดสิมาขอความรู้ก็ เบอร์โทรก็091-675-4426ครับผม
ช่องทางออนไลน์มีบ่ครับพี่ตี
ช่องทางออนไลน์มันก็มีเพจสวนของผมครับเพจสวนนนทพัฒน์ ถ้าผู้ใดสิมาบ่ถึงหยังก็เข้าไปมันสิมีแผนที่บอก
ครับ แต่ว่า Facebook ส่วนตัวนี่บ่ให้ดอกหวะ
Facebook ส่วนตัว ก็บ่แพงครับก็ซื้อผมเลย
ครับ
สันติสิงห์พนาภาษาอังกฤษครับผม
ก็เข้าไปแอดหมู่แอดหยังได้แม่นบ่ครับ
ก็เข้าไปแอดได้ครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ตีหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม